สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องกวางทองค่ะ กวางทองกับพี่ทองกราวค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ อ่าน้องกวางทองกับพี่ทองกราวค่ะ น่ารักน่ารักค่ะ ดูท่านั่ง ดูท่านั่งของน้องกวางค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ทำอะไรคะน้องกวาง น้องกวางจ๋าทำอะไรจ๋ากลมปุ้ยค่ะพี่น้อง น้องกวางทองน่ารักที่สุดเลยค่ะ พี่ทองกวาวก็น่ารักค่ะขนสีขาวๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคุมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ สุดๆเลยค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ